สวัสดีค่ะ ก็สวัสดีทุกๆคนเลยนะคะ ยินดีต้อนรับทุกคนเข้าสู่ช่อง AomAmChannel ค่ะ ตอนนี้เราก็มีเกม minecraft เอาชีวิตรอดในโลก mod 1.18.1 ในตอนที่ 18 กันนะคะ เอาละค่ะ ถ้าอย่างนั้นวันนี้เราไปสร้างฟาร์มเต่าทะเลกันเลยจ้า ก็วันนี้นะคะ เราว่ากะว่าจะมาเลี้ยงเต่าทะเลกันเนาะ แต่ว่าเราทำฟาร์มอนุบาลเต่าไว้แล้วแหละ เพราะว่าเราต้องการไข่เต่าทะเลนะคะ มาขยายพันธุ์ต่อเนาะ
โอ้ยดูดิคุณเต่าน่ารักเชียวทำไมมาแอบกันตรงเนี้ย
อ๋อ มันอยากลงทะเลไง <laughs> มันอยากลงไปว่ายน้ำ
เฮ้ยไปอยู่ทำไมกลางทะเลนี่มาเนี่ยพวกเราจะสร้างฟาร์มอันเบลเลอร์ให้อยู่เลยนะนอนหลับสบายเลยบอกเลย
อันนี้เราเตรียมของมาตั้งแล้วเนาะ แต่ว่าวันนี้อย่างที่บอกนะคะ ก็คือเราจะสร้างเป็นฟาร์มเต่าอัตโนมัติใช่ไหมแต่ว่าอาจจะไม่ได้ใหญ่โตมโหฬารมากนะคะ ก็เหมือนเดิมเลยนะคะ เหมือนเดิมเอาเจ้าด้วย <laughs> เพราะว่าเราแบบว่าจะเน้นเป็นรูปทรงของเต่านะคะ ก็อาจจะแบบว่าไม่สามารถจะทำได้แบบว่าใหญ่จนเกินไปอะเนาะ โอเค อันนี้ก็จะทำเป็นรถรางเก็บของนะคะ ซึ่งรถรางเก็บของเนี่ยก็ตามปกตินะคะ ที่เราเคยทำมาเนาะ
แบบไซส์กำลังเล็กน่ารักเนาะ
ไปกำลังแบบว่าอยู่ข้างๆโกเลมได้เลยนะ ก็แบบว่ามันก็จะไม่ใหญ่ใช่ไหมก็จะเน้นกระทัดรัดกันแล้วกัน แต่ว่าผลผลิตเนี่ยมันก็จะได้น้อยตามมานะคะ แต่ว่าไม่เป็นไร เราเน้นแบบว่าเป็นรูปทรงเต่าไว้ก่อนเนาะ โอเคค่ะ รถรางเนี่ยก็วางเสร็จแล้วเนาะ แต่ว่าต้องวางระบบไฟฟ้าลงไปนะคะ เดี๋ยวเราต้องใช้พวก redstone เนี่ยเข้ามาวางช่วยเนาะ
ถ้าไม่มีระบบไฟฟ้าเนี่ยงานงอกเลยนะอ้าวเราต้องช่วยกันเข็นเลยนะ
เอ้ยไม่ต้องเข็นดิ รุ่นนี้แล้วไม่ต้องเข็นหรอกรุ่นนี้ใส่ redstone อย่างเดียวเลย <laughs> เราก็ปักลงไปนะคะเป็นแถวแบบนี้เลยเนาะ ตรงนี้เลยเนาะ โอเค แล้วก็วาง power rail นะคะ ลงไปด้วยเนาะ แบบนี้นะคะ ให้มันเกิดแรงส่งนะคะ
เอาแบบพุ่งปี๊ดพุ่งปี๊ดเลยนะ
ก็จะวางหัววางท้ายนะคะ แบบนี้นะ อันนี้ก็จะขุดดินก่อนเนาะแบบนี้ แล้วก็วาง redstone ลงไปค่ะ แบบนี้ปัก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 แล้วก็ตรงนี้ด้วยค่ะ วาง power rail ลงไป แบบนี้นะคะ
โอ้โห
เป็นแถว
ถ้ามันจะแรงขนาดนี้แล้วมันแหกโค้งนะอ้อม
<laughs> แหกโค้งเสยออกไปใช่ปะ ออกนอกแมปไปเลยปะ
อดเลยนะของอ่ะ
ไม่ใช่แล้ว ไม่ใช่ Minecraft แล้ว <laughs> อันนี้ก็ขุดดินออกหน่อยเนาะ แล้วก็เดี๋ยววางเป็นระบบ hopper เก็บของนะคะ นี่แล้วก็จะใส่ hopper สัก3อันเนาะ แล้วก็ข้างหลังนะคะ ก็จะเป็นโซนเก็บของนะคะ ก็จะใส่เป็นระบบ hopper แล้วก็เป็นกล่องไม้ใหญ่ลงไปนะคะ อันนี้เราจะขุดหินลงไปก่อนเนาะ เป็นขั้นบันไดนะคะ แล้วก็วางกล่องไม้ลงไปแบบนี้ค่ะ อันนี้ใบที่2 แล้วก็อันนี้ก็จะเป็นใบที่3นะคะเราจะวางแค่3กล่องแค่นั้นเนาะ เพราะว่าเราแบบว่าไม่ค่อยได้ผลผลิตเยอะสักเท่าไหร่นะคะ นี่แล้วก็ขุดตรงนี้ด้วยนะ แล้วก็ที่เหลือค่อยมาปักทอสทีหลังอะเนาะ โอเค ตรงนี้ก็ขุดด้วย เพราะว่าต้องใส่ hopper ลงไปให้มันดูดของลงมานะคะ นี่แบบนี้ โอเค แล้วก็ปิดด้วยดินนิดหน่อยนะคะ ตกแต่งนิดหน่อยเนาะ
สามชั้นเหมือนเดิมเลยเนาะจะได้รวยๆ
ไว้ด้วยเลยล่ะ กล่องนึงจะเต็มปะเนี่ย <laughs> โอเค
อาจิ
ระบบ hopper ก็เสร็จแล้วล่ะต่อไปนะคะก็ตกแต่งด้วยทรายเนาะ เพราะว่าเต่าทะเลเนี่ยมันแบบว่าต้องอยู่คู่กับทรายแล้วก็น้ำทะเลอยู่แล้วนะคะ วันนี้กะว่าจะตกแต่งแบบว่าให้มันมีปะการังมาด้วยเนาะ แต่ว่าผลผลิตเนี่ยมันอาจจะแบบว่าหลุดไปนะคะ อาจจะแบบว่าได้ไม่เต็ม 100% นะคะ เพราะว่าเราจะทำเป็นแบบว่ามีร่องน้ำแล้วก็มีปะการังด้วยเนาะ
ไม่เป็นไรเน้นสวยงามไว้ก่อนเนาะ
ไอ้มันจะสวยหรือเปล่าก็ไม่รู้
สวยไว้ก่อนผมผลิตเอาทีหลัง
อ๋อพี่เคนมันก็ต้องเอาผลผลิตด้วยอะเปล่าวะ อย่างน้อยก็ต้องได้กระดองเต่ามาเยอะนะ
เรียบร้อยโอ้ก็กว้างเหมือนกันนะเนี่ย
อย่างน้อยแบบว่าไม่มีไข่ก็มีแบบว่าเอาไว้ให้เราสองคนไว้ใส่เล่นๆบ้างเนาะแต่ว่าถ้าเกิดอีกแบบนึงนะคะถ้าเราใส่เป็นพวก Alex Mob ลงไปอะเนาะมันก็จะมีแบบว่าพวกกระดองเต่า Alligator นะคะกระดองของมันเนี่ยก็จะแข็งแกร่งมากเลยค่ะแต่ว่ากว่าจะได้กระดองมันมาเนี่ยก็ต้องไปสู้รบตบมือกับมันเนาะ
นี่ไงไอ้ตัวนี้ไงลูกเต่ามาแล้วเนี่ย <laughs> เดี๋ยวไม่ใช่ฟาร์มของนายผิดแล้ว
อันนี้มันเต่าน้ำจืดเนี่ยแล้วมันก็เกิดแถวเนี้ยมันชอบมาเดินวนเวียนแถวเนี้ยไอ้เหมือนเต่ามาริโอปะ <laughs> น้องอยากมาอยู่ด้วยอันนี้ไว้สำหรับเต่าทะเลอยู่นะเราจะตกแต่งด้วยบล็อกไม้ไผ่นิดหน่อยนะคะให้มันดูเขียวๆเนาะจะได้เหมาะกับเต่านะคะเพราะว่าเต่าของเราเนี่ยมันก็ตัวสีเขียวอยู่แล้วนะ
และที่สำคัญนะนี่ฟาร์มของ map นี้ของเราทั้งหมดอะทุกอย่างทำด้วยไม้ไผ่หมดเลย
นั่นดิไม้ไผ่มันเยอะ <laughs> เรามีไม้ไผ่เยอะไม่รู้จะไปทำอะไรนอกจากสติ๊กกับฟืนนะ
เขียวอื้อนะบอกเลย เพราะฉะนั้นพี่เคขอเปลี่ยนชื่อซีรีส์นี้ใหม่ว่าซีรีส์ไม้ไผ่
โอ้โหเดี๋ยวบางอย่างก็ไม่ได้ใช้ไม้ไผ่ทั้งหมดนะแต่ว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็น Alex Mob เป็นหลักเลยเนาะเพราะว่า Alex Mob เนี่ยเขาก็มีการอัปเดตสัตว์ตัวใหม่ๆเข้ามาอยู่เรื่อยๆนะแล้วมันก็จะเชื่อมโยงกันด้วยพวกสัตว์แต่ละตัวแล้วก็พวกทรัพยากรแต่ละอันนะคะเอาล่ะตอนนี้ก็จะวางเป็นกำแพงกระจกเนาะจะแทนตัวเต่าเลยนะคะตัวเต่าแล้วก็จะใสๆนะก็จะใช้เป็นกระจกแทนนะคะ
งั้นเดี๋ยวมองไม่เห็นคุณเต่าอะดิ
ใช่เราอยากให้เห็นน้องเต่านะต้องมีแสงแดดเข้านะคะไม่งั้นเต่ามันก็จะไม่ไข่ใช่ไหมโอเคเราก็จะไม่ปิดกระจกหมดนะคะเราจะเปิดข้างบนไว้นะแต่ว่าตรงนี้เราตกแต่งขอบนิดหน่อยนะคะอันนี้ระวังเป็นร่องน้ำข้างล่าง2บล็อกเนาะแล้วก็กะว่าจะปลูกเป็นปะการังนะคะแต่ว่าอย่างที่บอกไว้ตอนแรกเนี่ยมันก็แบบว่าอาจจะไม่ได้กระดองเต่า 100% นะแต่ว่า อยากให้น้องอยู่แบบธรรมชาตินะคะก็จะมีแบบว่าพวกปะการังแล้วก็ร่องน้ำไว้ให้น้องอยู่ว่ายน้ำได้นะคะอันนี้เนี่ยในฟาร์มอนุบาลเต่าแล้วเนี่ยเราก็จะมาเก็บไข่นะคะต้องใช้เป็นพวกซิลทัสตอกกันเนาะแต่ว่าอย่าไปเผลอเหยียบเปลือกไข่มันนะคะเปลือกไข่มันก็จะแตกโพละเลย
อุ้ยระวังนะสงสารน้องเต่าแย่เลย
เขาบอกว่าเต่าทะเลต้องอนุรักษ์ไว้เลยนะเพราะว่ามันหายากมากๆเลยแล้วมันก็แบบว่าเอาชีวิตรอดได้ยากในท้องทะเลเนาะ
ถ้าอย่างนั้นได้เวลาสมควรละอ้อมพาเข้าบ้านกันเลยดีกว่า
นี่ต้องล่อด้วยนี่เลยซีกัส
มาเร็วทุกคนมาโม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 มาทางนี้เร็ว
<laughs> น้องชอบกินหญ้าทะเล
ดันมาเลยอ้อมดันมาเลยพี่เคนรออยู่แล้ว
เฮ้ยน้องย้ายที่อ่ะพี่เคน
กระดึบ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 มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
ต้องรอน้องฟักนะจะได้ขยายพันธุ์น้องได้นะ
โอ้ทำไมน้ำตุ้มมุ้ยจังเลย <laughs> ตุ้มเตี้ยมตุ้มเตี้ยมมาไม่ถึงสักทีเนี่ย
เอ้าเต่าเวลามันอยู่บนบกเนี่ยมันก็จะเดินแบบช้ามากๆไงแต่ถ้ามันอยู่ในทะเลมันก็จะว่องไวใช่ไหมมันก็จะว่ายน้ำเก่งอ่ะโอเคจ้าเข้าไปได้แล้วนั่นแหละเขาเป็นคู่แบบนั้นนั่นแหละ
เย้ครบแล้ว4ตัว
ครบแล้วเนาะงั้นเอาแค่นี้ก็แล้วกันไป โอเค
ขังเรียบร้อย ไม่ให้ออกแล้วนะอยู่ในนี้ช่วยชีวิตละกัน
เราเทน้ำลงไปเลยเนาะเฮ้ยเดี๋ยวไอ้เจ้าเต่าตัวเล็กเวลามันเกิดใหม่มันต้องมาอยู่ในร่องน้ำพวกนี้แน่ๆเลยอะโอเคไม่เป็นไรรอมันสลัดกระดองเต่าอะเนาะถ้ามันโตขึ้นอะนะโอเคแล้วก็จะราดน้ำให้เต็มนะคะให้มันเป็นน้ำนิ่งๆเอาไว้เนาะโอเคอย่างน้อยน้องเนี่ยก็จะได้แช่น้ำด้วยนะ
ดูดิคุณเต่าชอบน้ำใหญ่เลยอะว่ายใหญ่เลย
เพราะว่าถ้าสร้างเป็นทรายทั้งหมดน่ะน้องก็จะไม่ได้อยู่กับน้ำใช่ไหมอ๋อรู้สึกสงสารน้อง <laughs> เอาเนี่ยมันจะแบบว่าเหมือนชีวิตจริงอะเนี่ย <laughs> โอเคแล้วก็จะตอกตรงนี้นะคะเอาเป็นประตูทางเข้าออกแล้วกันเนาะอันนี้ก็จะใส่ประตูไม้ไผ่ลงไปเนาะ
โอ้เสียดายไม่มีสไลเดอร์อ่ะ
เอ้ยไม่ต้องขนาดนั้น <laughs> อะไรได้เดี๋ยวสร้างให้ข้างนอก <laughs> แล้วก็ที่เหลือก็ปักทอร์ชข้างในนะคะให้มันสว่างๆเข้าไว้นะเอาล่ะเช้าอีกวันนึงแล้ว
มาได้เวลาวางไข่กันแล้ว
เราจะมาวางไข่ก่อนนี่แล้วก็จะปักลงไปนะคะที่ทรายเนาะแต่ว่าต้องรอหลายๆวันมากๆเลยค่ะกว่าน้องเนี่ยจะฟักออกมาเป็นตัวนะคะออกมาเป็นตัวเล็กๆแล้วกว่ามันจะโตแล้วสลัดเปลือกกระดองเต่ามาให้เราเนี่ยเขาบอกเลยรอกันจนเหนียงยานเลยเนี่ย
วางดีๆนะอ้อมอย่าเหยียบนะอุ้ยเสียว
<laughs> ไม่เป็นไรเรารอได้โอเคต่อไปก็จะเริ่มตกแต่งเป็นตัวเต่านะคะอันนี้เราจะสร้างเป็นส่วนหัวของเต่าเนาะส่วนหัวของเต่าก็จะใหญ่นิดนึงนะคะก็จะเอาพวกขนแกะกับทรายเนี่ยมาช่วยสร้างด้วยเนาะ
ได้เวลาศิลปะกันละ
วันนี้เขาอยากได้เต่าใส่แว่นตา
ฮะเป็นยังไงต่อใส่แว่นตา
แว่นตาสามมิติอ่ะเพราะว่าเรามีกระจกแบบกระจกสีเรนโบว์ไงเราก็จะมาทำแว่นตาแทนให้น้องไง
อาจี
<laughs> อันนี้ก็หัวเต่านะใส่ลูกตาลงไปนิดนึงโอเคลูกตาดำเนาะ
หาลูกตามาแล้ว
ใช่ลูกตามาแล้วนี่แล้วก็แต้มด้วยสีเขียวต่อเลยเพราะว่าหัวของน้องก็จะต้องเป็นสีเขียวเนาะนี่ก็จะแบบว่าตาอยู่ทางด้านข้างนะคะเอาล่ะนี่แล้วก็ปิดสีเขียวอีกทีนึง
ปิดให้มิดชิดนะอ้าวไม่เอาแบบกำลังไปหยิบของอยู่อะ creeper ร่วงใส่หัวนะ
อันนี้เป็นห้องเก็บของของเราด้วยเนาะโอเคแล้วก็ปิดข้างบนนิดหน่อยนะปิดแบบว่าปิดให้ทึบหมดเลยเนาะ
โอ้ได้หัวเต่ามาแล้วหัวเต่าจริงๆด้วย
นี่มีจมูกกับลูกตาแล้วนะอันนี้ตรงนี้ก็เป็นทางเข้าออกแล้วกันเนาะเป็นประตูทางเข้าออกไปเก็บของนะคะ
โน่น่านี่พี่เคนก็สงสัยอยู่ว่าจะเข้าไงอ่ะ
นี่ไงประตูไม้ไผ่มันก็เขียวเหมือนกันนะ
อ๋อแล้วก็มาเอาของที่ข้างหน้าฟาร์มเลยเนาะ
ยังเขียวได้อยู่ ใช่แล้วก็เดี๋ยวเราจะมาเอาของตรงนี้เนี่ยแหละกล่องมันก็จะอยู่ตรงนี้เนี่ยแหละแล้วก็เดี๋ยวก็ปักทอสให้มันสว่างกว่านี้เนี่ยเนาะ
อ๋อ 2 in 1
นี่ไงพี่เคนไว้มาฟาร์มรอก็ได้นะแล้วก็อันนี้นะคะจะทำเป็นแว่นตาสามมิติให้น้องนะเราจะใส่ครอบแบบนี้นะคะ
อาจี เฮ้ยเดี๋ยวกันโอ้โหไม่เต่าซิ่งเนี่ยอ้าวโอ้โห
<laughs> อ้าวแล้วมันมีกระจกสีเรนโบว์ก็เอามาตกแต่งหน่อยดินี่ <laughs> ต้องมีกรอบแว่นนิดหน่อยนะเฮ้ยมีสนุกเกอร์ดิปะ
อะดิถ้าอย่างนั้นนะตรงนี้ก็เป็นแว่นตาว่ายน้ำมาดิ
ใช่แว่นตาว่ายน้ำแล้วก็มีสนุกเกอร์ด้วยอะ
ว้าวแจ่มไปเลย
เดี๋ยววางขอบให้น้องหน่อยนะเอาเฉพาะขอบด้านบนก็พอเนาะเพราะว่าขอบด้านล่างมันจะดูหนาจนเกินไปนะนี่ตรงนี้ก็แต้มสีเขียวนิดหน่อยเพราะว่าเราต้องการทำครีบเต่านะคะครีบเต่าเนี่ยกะว่าจะแบบว่าให้มันชี้ขึ้นฟ้าเนาะเหมือนกำลังพุ่ง
โอ้โหสุดยอดเต่าสะเทินน้ำสะเทินบก
พุ่งเหลา เอาเต่ามันก็ครึ่งบกครึ่งน้ำอยู่แล้วเฮ้ยแต่ว่าเต่าบางตัวก็เป็นเต่าน้ำนะเต่าที่มันชอบอยู่ในน้ำอ่ะมันก็จะเล็บยาวๆน่ะแล้วก็แบบว่ามีมือเป็นแผงๆอะเนาะเป็นแพติดกันนะ
โอ้ดูสิทำท่ากำลังพุ่งอยู่เลยอะ
นี่พุ่งเหลาจะลงทะเลแล้ว <laughs> โอเคข้างหลังเนี่ยเราตกแต่งนิดหน่อยนะก็จะเป็นขาของน้องเต่านะคะเราต้องเป็นแบบว่าเป็นครีบขาหลังอะสิเนาะนี่แล้วก็จะวางแบบนี้โอเคใช้ดินออกมานิดหน่อยนะคะแบบนี้เนาะเหมือนขาเต่ายังเนี่ย
โอ้อ้อมพี่เคนได้ไอเดียละทางนั้นเราต้องตั้งชื่อฟาร์มนี้ว่าฟาร์มเต่าอัตโนมัติโต้คลื่น
อ๋อไม่มีคลื่น
นี่กำลังพุ่งลงคลื่นไง
<laughs> พุ่งหนีมากกว่าไม่ได้พุ่งลงคลื่นนะ
โอ้ขาชี้ฟ้าเลย
<laughs> เอามันก็ต้องมีท่าพุ่งป่ะท่าเตรียมตัวป่ะนี่ไงได้ละพี่เคนประมาณนี้เนาะ
หรือของเก่าแป๊บหรือของเก่าแป๊บเดี๋ยวต้องเก็บไซส์เนาะ
นี่มาดูตรงนี้ดีกว่านะตรงนี้เราตกแต่งนิดหน่อยเป็น snorkel นะคะนี่ <laughs> ทำไมน้องเต่าต้องใช้เนี่ยน้องเต่าก็ดำน้ำได้อยู่แล้วอ่ะโอเคต่อเติมนิดหน่อยฮึบนี่มันเก๋ๆนะ
อ๋อ snorkel จริงๆด้วยเหมือนเลย
นี่ให้มันดูแบบว่าน้องเต่ากำลังดำน้ำอะนะ
เอาไว้หายใจเนาะ
ปกติน้องเต่าก็หายใจในใต้น้ำได้อยู่แล้วนี่ไงใส่ให้น้องเขาหน่อยเหมือนกับเป็นชุด costume ให้น้องเขานะคะน้องเขาจะได้มีแบบว่าชุด costume accessory นิดนึงเนาะ
น้องเต่าโต้คลื่น
โอเคจ้าตกแต่งร่องน้ำนิดหน่อยนะด้วยปะการังเนาะโอเคมีสองช่องแบบนี้ไอตัวแบบพวกเต่าตัวเล็กนี่มันต้องมาเกิดแถวนี้แน่เลยแล้วพวกกระดองเต่าเนี่ยมันก็แบบว่าอาจจะเก็บไม่ได้ 100% นะ
งานเข้าเลยอ่ะเอ้ยถ้าอย่างนั้นอ้อมต้องใครมาเก็บให้แล้วนะ
เอ้ยต้องมายืนเฝ้าวะเนี่ย <laughs> เพราะว่าเราอยากให้น้องเนี่ยอยู่ในน้ำบ้างเนาะ
ไม่งั้นเดี๋ยวไม่สวย
อยากแบบว่าสร้างให้มันใกล้เคียงกับแบบของจริงอ่ะน้องจะได้แบบว่ามีพื้นที่สำหรับว่ายน้ำเล่นนะโอเคพี่เคนน่าจะพอแหละปะการังเยอะละ <laughs> โอเคที่เหลือก็รอเวลานะคะให้ไข่เต่าทะเลนะคะมันฟักออกมาเป็นตัวเล็กเนาะนี่ได้เวลากินแล้วหิวหรือยังมาฟักไข่ต่อเลยนะ
สวยละสวยละ กินเลยกินเลย
วางไข่ต่อเลย เดี๋ยวจะให้น้องวางไข่ต่อนะ
นั่นไงกำลังวางแล้วกำลังวางแล้วคุณใจเลย
อ๋อแบบว่าพื้นที่ทรายมันเริ่มแออัดแล้ว <laughs> น้องกำลังหาพื้นที่ว่าฉันจะฟักตรงไหนได้เนี่ย
ขุดกันขุดกันสู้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 
ฉันจะวางไข่ตรงไหนได้
อุ้ยนั่นไงออกมาแล้วหนึ่งฟอง
อ๋อที่วางไข่ <laughs> นู้นไปตรงนู้นก็ได้ตรงนู้นยังว่างอยู่เลยอ๋อมันต้องคุยทรายหน้าดูเลยอ่ะมันคงงงอ่ะทำให้ไข่เยอะ โอเคจ้าหลังจากที่เรารอมาหลายวันหลายคืนมากๆเลยเนาะแบบว่าเราก็มาดูซิว่าน้องโตกันเกือบหมดแล้ว
โอ้ดูสินี่โตกันเต็มเลยว้าว
น้องก็ฟักออกจากไข่แล้วเนาะแล้วก็รอให้น้องโตนะคะน้องถึงจะแบบว่าสลัดพวกกระดองเต่าเกล็ดกระดองเต่ามาให้เราเนาะ
แล้วก็ยังมีฟองอื่นที่ยังไม่ฟักอีกเต็มเลยนะเนี่ย
ใช่เพราะว่าเรามาขยายพันธุ์เพิ่มไงมันเริ่มแออัดแล้วล่ะโอเคไหนดูดิเราได้เกล็ดกระดองเต่าค่ะประมาณสัก13อันเนาะก็โออยู่นะแต่ว่าก็รอหลายวันเนาะใช่
มีหลุดไปบ้างเนาะ อันนี้คือที่เราเก็บมาใส่กล่องได้ด้วย
บางอันมันก็จมน้ำใช่ไหม อย่างน้อยก็ได้เก็บกระดองเต่ามาบ้างแล้วล่ะ ที่เหลือก็มาฟาร์มนอกรอบอีกทีนึงเนาะ ก็โอเคค่ะ วันนี้เราก็เล่นเอาชีวิตรอดใน mod 1.18.1 ไว้แค่นี้ก่อนนะ ถ้าชอบ mod น่ารักแบบนี้แล้วก็อย่าลืมนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์และกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เพื่อนเนี่ยเล่นเกม Minecraft ต่อไปนะ
และอย่าลืมมาคอมเมนต์พูดคุยกันนะครับ
วันนี้ต้องไปแล้วล่ะบ๊ายบายจ้า
บ๊ายบาย